ค่ะทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะร่วมหารือแนวทางการจัดทำข้อตกลงกับหน่วยงานสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าในจังหวัดภูเก็ตในการผลิตเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ถูกต้องค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหิรัญประสานการอธิบดี ขออภัยค่ะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตพร้อมด้วยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตร่วมกับหน่วยงานสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าในจังหวัดภูเก็ตนำโดยนายโสพลเคียมการประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตผู้แทนผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตร่วมประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์การนำเสนอข้อมูลข่าวสารเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่ของภูเก็ตอย่างยั่งยืนโดยมีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตหน่วยงานสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าในจังหวัดภูเก็ตรวมถึงหน่วยงานจากสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตหอการค้าจังหวัดภูเก็ตสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ตสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตและสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าค่ะเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์และเครือข่ายที่ดีระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตกับสื่อมวลชนในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะและร่วมกันขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตลอดจนสนับสนุนและเผยแพร่ข่าวสารประชาสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันส่งเสริมการเรียนรู้ของนักศึกษาตอบโจทย์การพัฒนาเชิงพื้นที่และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของชุมชนท้องถิ่นจังหวัดและประเทศชาติต่อไปค่ะ
ค่ะ